นักเรียน ใส่เสื้อยัดในเดี๋ยวนี้
ฉันนั้นแค่คนขายรายได้ก็แค่นั้นก็รู้จะวิ่งแค่ไหนโดนคู่ล้อมแน่ต้องจับไปในห้องขังยอมเป็นคนขายนักเรียนได้มองได้เจอสุดท้ายฉันก็ได้ขายแต่ครูเห็นอันตรายมาเล่ามารับของขายจากฉั
คุณไม่ใช่เสกคุณ
น
control ไม่ได้ ตอนหลบคุณอย่าสู้และไม่ต้องขาย จับตัวจับไปไปกงคุกละกัน ถ้าผมเห็นคุณอีกทีเจอดีเขาแน่สักวันเดสอนเดยอมใจพวกคุณไล่อยู่ได้ ผมก็ไล่อย่างเนี้ยเดเนี้ยเดหันไปรับเจ้าแทนทำงานเข้าเวรก็ต้องรวยสักวันละเส
อย่าให้เขาได้เจอเอ็งไปหลบตรงนั้นจงได้ควรระวังและอย่าวิ่งไปพร้อมกันเผอิญซ่อนดีก็คงจะได้ขาย
ออกมาซะดีดี
ฉันนั้นแค่คนขายรายได้ก็แค่นั้นก็รู้จะวิ่งแค่ไหนโดนคู่ล้อมแน่ต้องจับไปในห้องขังยอมเป็นคนขายนักเรียนได้มองได้เจอสุดท้ายฉันก็ได้ขายแต่ครูเห็นอันตรายมาเล่ามารับของขายจากฉัน
ไหนไปไหนวะ ไหนไปไหนวะ ไหนไปไหนวะ
ผมมีอายไลเนอร์ผมมีหูแมวเดอร์ใช้ถ่ายรูปเปเวอร์คุณต้องการปาลิสอ่าเล่นถ่ายรูปทั้งวัน option ไม่มีกันมากับของลับของใช้ดีแหวนทองตลับทาหน้ากันซีดโอเค ตั้งของขายพิเศษเชิญเด้ มาเร็วและของดีเบเบ้ วิ่งมาเลยวิ่งมาเร็วเดี๋ยวกูเจอทำไมไม่ซื้อละเธอไม่ไม่ซื้อของฉันเอามาขายทั้งวันแต่ทำไมไม่ซื้อกันเมื่อก่อนขายดีวันนี้ไม่ได้ขาย
ฉันมีของเองไม่ได้ขาย
ที่ดี
เขาใช้แอปทั้งนั้น Beautiful ทำให้หน้าใสมีฟงมีฟังก์ชันเอามาให้เลือกสรรพร้อมเลือกหลากหลายที่คนไม่มองของเองเขาใช้กันแต่งมากมาย จากเด็กจนถึงรุ่นใหญ่ ใครๆก็ใช้แอปนั้นทั้งนั้น
สโน ดูดีโคตรหลากหลายและแต่งคลิปโคตรง่ายอัพไอจีได้สบาย picture สนุกถ่ายอุ้ยตาย big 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 ไม่อายตาทะแยงเล่นทั้งหญิงและก็ชายเกย์ทุกก็เล่นได้นักเรียนก็เล่นได้ดูกระจายไม่เห็นใครเล่นแล้วมันเสียดายและก็เห็นอาจารย์นักการชอบเล่นกันอยู่ได้ว้ายนี่ใช่ไหมดูกันวอดวายก็ไม่ว่าใครชื่อแอปอะไรบอกก็ได้ขายกันง่ายๆสโน ดีจะตายไม่ขายได้ไงฉันไม่ได้ขา
ที่
เขาใช้แอปถึงนั้นจะสู้จะลดแค่ไหนก็คงต้องแพ้สโนกันไปทุกครั้งยอมไม่ได้ขายแค่เพียงเขาลองมาเล่นสโนกันมันกระจายเราเลยแพ้ไม่ได้ขายจบแล้วรีบกลับไม่ขายเท่านั้น งั้นผมกลับแล้วนะครับอาจารย์ ผมจะไม่มาอีกแล้วครับ
โอกาสไม่ใช่ผักกาดที่จะหาได้ตามตลาดและกระจาดผัก
ใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมไปโหลดแอป Snow ที่ Play Store ได้นะครับผมถ่ายรูปแจ่มถ่ายคลิปลง ไอ จี สนุกขำขันอย่างแน่นอนรูปแปลกๆเยอะแยะมากมาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม
ได้มองได้เจอสุดท้ายฉันก็ได้ขายแต่ครูเห็นอันตรายมาเล่ามารับของขายจากฉัน